ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเกรดเจ้า mini recon one นะครับผม ผมไปได้ตัวเวฟมาครับผม หน้าตามันก็จะหลักการทำงานมันก็จะคล้ายๆกับอาเวฟของอีเมอร์สันครับผม หน้าตาคล้ายๆกับครีบปลาฉลามครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องมาถอด thumb stud เดิมของมันออกก่อนครับผม โดยใช้ไขควงแบนครับ อ่า ถ้ามันแน่นนะครับผม เราต้องหาคีมนะ มาจับฝั่งนี้ไว้แล้วก็ไขออกครับ ไม่งั้นมันจะหมุนตามนะ โอเค ผมได้มาจากใน Lazada นะครับผม ราคา ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะไม่ถึงไม่ถึงร้อยครับ รวมส่งแล้วก็ร้อยนิดๆครับผม ลองไปตามหากันดูได้ครับ เราจะใส่ thumb stud ไว้ฝั่งนี้นะครับ เราเราก็จะใส่ตัวเวฟไว้อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ใช้ไขควง torque นะครับผมใช้หัว torque นะ เบอร์ ที แปด ครับ ในการไข อ่าอ่า หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ยังเป็น thumb stud เหมือนเดิม thumb stud ตัวนี้จะเล็กกว่าของเดิมนิดนึง แต่สำหรับผมนะ ผมว่ามันมันเปิดง่ายขึ้น ของเดิมมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็ใหญ่ โอเคครับผม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ดูดุดันขึ้น เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานครับผม ว่าการใช้งานของมันจะออกมาเป็นยังไงครับผม โอเคครับผม หลังจากที่เราประกอบมาแล้วครับผม เราก็มาดูวิธีการใช้งานครับผม จังหวะเปิดครับผม กระตุกเปิดออกมาปุ๊บ มีดก็จะกางออกมาทันทีครับผม อ่า ให้ดีครับ ต้องมีสายเชือกพาราคอตห้อยไว้นิดนึงครับผม เวลาเปิดมันจะได้มีพื้นที่ในการจับครับผม จับดึงปุ๊บ เปิดปั๊บครับผม อ่า หน้าตาก็จะดูดุดันประมาณนี้ครับ ข้อควรระวังครับผม ด้วยความที่มันเป็น lock back นะ เวลามีดมันเปิดออกมาไม่สุดอ่ะมันจะงับกลับเข้าไปเองครับ แล้วจังหวะที่เราชักมีดออกจากกระเป๋านะ เราไม่ได้ต้องการให้มันเปิดนะเราแค่แบบจะหยิบมีดออกจากกระเป๋า แล้วมีดมันไปเกี่ยวกับขอบกางเกงนะครับมันจะง้างออกนิดนึงครับผม ตัวเวฟนะมันจะไปง้างกับกระเป๋านิดนึงครับผมมันก็จะง้างออกมานิดนึงแล้วมันก็จะไปงับมือเราครับถ้าจังหวะมือเรามันไปอยู่ในตำแหน่งกันพอดีนะ ต้องระวังนิดนึงครับผมเวลาที่เราจะหยิบมีดออกจากกระเป๋านะ แต่ถ้าเราจะเปิดมีดเราก็ดึง ออกไปเลยครับผมอ่า ถ้าเรา จังหวะเราเปิดไม่ดีมีดก็จะดึงออกมาไม่สุดครับผมมีดจะเปิดออกมาไม่สุดนะ เราต้องมีจังหวะนิดนึงครับผมปั๊บ เราต้องหัดเปิดปิดมีดเล่นนิดนึงครับผม เราผมปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผม ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ